แต่ว่าวันนี้เราเอาน้ำมันตัวนี้มาทุกคน อันนี้อะไรตะกล้อง
อะไรอีอะไรวะ
ไม่ใช่น้ำมันอะไรนะเครื่องบิน
เครื่องบินเออเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
เออน้ำมันเครื่องบิน เฮ้ยติดง่ายว่ะ วันนี้ทุกคนเราจะมาลองเติมน้ำมัน คันนี้เลยทุกคนนี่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 น้องมะนาวเรา นี่น้องมะนาวเราหลายคนถามหาว่าไปไหน อยู่ข้างหน้านี่แหละทุกคนอ่า นี่แต่ว่าวันนี้เราเอาน้ำมันตัวนี้มาทุกคน อันนี้อะไรตะกล้อง
อะไรอีอะไรวะ
ไม่ใช่น้ำมันอะไรนะเครื่องบิน
เครื่องบินเออเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
เออน้ำมันเครื่องบินอันนี้อะไรน้ำมันอะไร
เครื่องตัดหญ้า
เออ <laughs> บอกคนดูอันนี้น้ำมันทุกคน ถ้าใครรู้สีดูสีจะรู้เลยคือน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ เออ อันนี้คือน้ำมัน อี ยี่สิบ อันนี้คือ น้ำมันเก้าห้าเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะเผื่อหลายคนแบบเออว่าพี่ใส่น้ำมัน อี ยี่สิบ จริงหรือเปล่านี่ อันนี้คือเก้าสิบเอ็ดเอ้ยเก้าสิบห้าผสมสองทีแล้วทุกคนตัวนี้ก็ผมผสมสองทีมาแล้วนะ ก็คือนี่มันจะเป็นประมาณนี้เลย เราจะเอามาใส่กับน้องมะนาวของเราดูทุกคนว่าถ้าเราใส่น้ำมัน B E เออ E ยี่สิบ นะ ถ้าใส่ไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าใครอยากให้ลองใส่ E เป็นห้าก็เมนกันมาทุกคน นี่ แต่ว่า คันนี้มันมีน้ำมันเก่าอยู่ไงเราต้องทำไงดีหรอ
เฮ้ยเราแซดนิดหน่อย
ไปแซนนิดหน่อยเนาะไปแซนนิดหน่อย เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมันนี่อยู่ในถังนะผมเอาออกแล้วแต่ว่ามันยังมีมีอยู่ในคาบู เราจะเอาออกก่อนนะทุกคนอ่ะเอาออกก่อนไม่รู้ว่าสตาร์ทติดหรือเปล่าเนี่ย หมดแล้ว เอา หมดแล้วตากล้อง
เออ
ไม่ติดแล้วนี่ ไม่ติดแล้ว <laughs> เนี่ย แต่ว่าน้ำมันยังมีอยู่มาดูดิตากล้อง เนี่ย น้ำมันมันยังมีอย่างนี้นะ แต่ว่ามันไม่ติดแล้วนะทุกคน เออ มันไม่ติดแล้วนะ นี่ แล้วเราเอาน้ำมัน B ยี่เอ้ย E ยี่สิบมาลองใส่ดูทุกคนว่า ใส่แล้วมันจะเป็นยังไงทุกคน ไปเราไปดูเลยนะ เราก็จะเอาน้ำมันอะไรตากล้อง
อียี่สิบ
ไม่ใช่
อ่ะ
อะไรน้ำมันอะไร
เครื่องบินอีกแล้ว
โอเค เราก็จะเอาน้ำมัน E ยี่สิบทุกคนมาลองใส่ดูนะ เปรียบเทียบอีกดี อันนี้เก้าสิบห้า อันนี้ E ยี่สิบ ดูสีมัน สีมันจะเป็นเหมือนสีน้ำกะอะไรวะ น้ำแบบ กระเจี๊ยบอะไร เออ ประมาณเนี้ยทุกคนดู ดูสีมันดิวน่ากินนะ กินได้กินแล้วเนี่ย แต่อันนี้โอ้โห น่าจะอะไรวะ
เหี่ยว
เก๊กฮวยอะฮะ เยี่ยวอะ อะไร เยี่ยวเหรอเออเยี่ยว
เออ
โอเค นี่แล้วก็เรามาดูมาใส่นี่มาดูมาดู นี่วิธีใส่ทุกคน นี่เลย นี่เลย นี่ใส่ E ยี่สิบ เฮ้ยกลิ่นมันก็เหมือน อี แปด เฮ้ยเหมือนเหมือน เก้าหนึ่งเก้าห้า นะกลิ่นนะ เดี๋ยวลองใส่เข้าไปดูนะทุกคน เฮ้ยเยอะป่าวะ เฮ้ยลงละลงละมันลงสายแล้วตากล้องดูตรงสายดิมันลงไปในสายแล้วลงไปในคาบูละ น่าจะไม่ทันแล้วนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองแซดดูทุกคนว่า มันจะมีอาการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะทุกคน นี่น้ำมัน อี ยี่สิบ นะไม่ไม่ อี ยี่สิบ นะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะว่าใส่กับเครื่อง สี่สิบเก้า ซีซี ทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะ เฮ้ยลืมขาตั้งว่ะ ลองดูลองดู เฮ้ยติดง่ายว่ะ เฮ้ย ติดง่ายแล้วตากล้อง
อืม
เมื่อกี้สตาร์ทครั้งเดียวติดเลยอ่ะทุกคน เฮ้ยติดติดง่ายกว่าเก้าห้านะ เฮ้ยลองลองดูอีกที เอาเอา เฮ้ยติดติดง่ายกว่าเก้าห้านะ เฮ้ย เสียงมันใสขึ้นว่ะตากล้อง
เออ
เสียงมันใสใสมากตรงเครื่องอ่ะเสียงใสมากอ่ะ แต่ว่าแต่เสียงท่อมันไม่เปลี่ยนนะทุกคนนี่ น้ำมันน้ำมันอะไร อียี่สิบ
อี
อ่าเดี๋ยวจะลองแซงแรงทุกคนว่ามันจะมีความต่างหรือเปล่านะไปมาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองแซดเอ้ยแซดแล้วทุกคน ตากล้องไปไง
อ่ะ
ลองแซดดูเนาะ
ใช่
โอเค มันไม่ติดว่ะ เฮ้ย มันเปลี่ยนเหรอตากล้อง
นุ่ม
เออเสียงเสียงมัน มันยังไงเสียงมันแบบมันใสขึ้นอ่ะมันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ว่ามันจะแบบ เสียงมันมันต่างกันเลยอ่ะอีกกำนันเก้าห้านะ เสียงมันใสขึ้นอ่ะ แล้วก็เมื่อกี้ผมลองบิดดูนะ มันแบบมันมันมันพุ่งดีกว่าเดิมไหม เออมันพุ่งแบบมันไม่เหมือนตอนใส่น้ำมันเก้าห้านะ มันต่างต่างนะต่างเลย ต่างอยู่นะเฮ้ย เฮ้ยใครอยากให้ลองน้ำมัน อี แปดห้า ก็เมนกันมาทุกคนว่าน้ำมัน อี แปดห้า ใส่แล้วมันจะแรงหรือเปล่าแล้วก็ใครอยากให้เอาน้ำมันตัวนี้ไปจับ จี พี เอส เอ้ยมันจะแรงขึ้นป่ะตอง
น่าจะมีนะ
น่าจะมีใช่ป่ะเออใครอยากให้ลองเอาไปจับ จี พี เอส ก็เม้นกันเข้ามานะว่า น้ำมัน อี ยี่สิบ มันจะแรงหรือเปล่าทุกคนแต่เมื่อกี้ผมลองคร่าวๆนะมันมันรู้สึกว่ามัน มันจะแบบมันมาแบบช่วงท้ายๆนิดหน่อยอ่ะมันบิดปุ๊บมันจะพุ่งกว่าเดิมไง เออทุกคนนี่ถ้าใครขับรถตัวเองก็น่าจะรู้นะว่าความแตกต่างมันน่าจะมีอยู่นะทุกคน เดี๋ยวลองอีกทีแต่เสียงมันใสดีว่ะเดี๋ยวฟังให้ฟังเสียงอีกทีอ่ะ เนี่ยเนี่ย เสียงโคตรใสอ่ะ นี่นี่มานะพ่อฟังตรงนี้ โอ้แรงว่ะ เฮ้ยน้ำมันแรงว่ะทุกคน น้ำมัน อี ยี่สิบแรงว่ะ เฮ้ยแรงว่ะเมื่อกี้เบียดยกเอาไหมเอาไหมเอาไหม ยกเลยว่ะแล้วก็
เออ
แรงนะ
<laughs> แรงจัด
เฮ้ยแรงมากเลยว่ะยกเลย เฮ้ยแต่ว่าเสียงใสเดี๋ยวชอบที่เสียงเสียงมันไม่เหมือนแต่ก่อนเนี่ยเสียงโคตรใสเลยอีกที แรงเลยว่ะ ทุกคนก็คือน้ำมัน อี ยี่สิบ ผมก็มาลองเติมให้นะคือขับได้นะใส่กับเครื่อง สี่สิบเก้า ซีซี นะใช้ได้เลยทุกคนนี่อันนี้เป็นเครื่อง สี่สิบเก้า จักรยานนะไม่ใช่เครื่องตัดหญ้าทุกคนถ้าใครอยากให้เอาไปลองใส่ไอ้เครื่องน้องมะม่วงเครื่องตัดหญ้าก็เม้นกันเข้ามาดูทุกคนว่าถ้าใส่แล้วมันจะมีอาการเป็นไง นะทุกคน เมื่อกี้โอ้วิ่งแข่งกับคันนี้เหนื่อยอยู่นะทุกคน โอเคก็ไว้สำหรับคลิปนี้ ก็มาทดสอบน้ำมัน อี ยี่สิบ ทุกคน น้ำกระเจี๊ยบอ่าไม่ใช่น้ำมันนะเป็นน้ำกระเจี๊ยบนะก็เลยเอามาลองใส่ดูนะว่าน้ำกระเจี๊ยบนี่มันสามารถขับได้หรือเปล่าทุกคนเฮ้ย แล้วก็กินเนาะ กินเนาะกินเนาะ
กินดิ
<laughs> นี่เลยทุกคนน้ำกระเจี๊ยบนะไม่ใช่เออน้ำมันนั่นแหละนะทุกคนเรามาลองใส่กับน้องมะเอ้ยน้องมะเอ้ยเอ้ย
เอามะม่วง
น้องมะนาวเออน้องมะนาวของเราคือชื่อมันเยอะทุกคนก็พูดแบบสลับไปสลับมาลืมตลอดลงๆนี่แหละทุกคนก็ไปสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ใครอยากให้ใส่น้ำมัน
เอา
อี แปดห้า ก็ เม้นกันด้วยทุกคนไปสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแล้วก็ฝากติดตาม Facebook ผมด้วยทุกคนเดี๋ยวผมไปกินน้ำนี้ก่อนแล้วกันไปละ